เอาครับมาจะแกะ ลังน้ำปลาให้ดูนะครับนี่มาใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาไว้สต็อกข้างบนตึกแล้วนะครับ นี่นะครับ อ้าวตาอยู่นี่นะครับ ลังหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอบอกก่อนลังหนึ่งมีสี่แกลลอน นี่นะครับ เอ็ม เอส จี อี เอ็กซ์ พี ส่องไปใกล้ นี่เพิ่งมาเลยวันที่สองเดือนสิบสองนะครับเพิ่งผลิต อยู่ได้หนึ่งปีนะครับสองเดือนสิบสองยี่สิบสามนะครับ แล้วก็อาตา นะครับตาราชาชูรสมีภาษาจีนด้วยให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ นะครับ ปริมาณ สี่พันห้าร้อย มลนะครับก็คือสี่ลิตรครึ่ง นะครับผลิตจำหน่ายโดยไทยโอชานี่ครับเรียบร้อย ส่วนประกอบนะครับประคงประโคด อย.เครื่องหมายฮาลาลครับบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับอันนี้มีแบบขวด กับแบบแกลลอนอย่างนี้แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เรียบร้อย ก็คลิปนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผมครับ